ากาศที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังนะครับตลอดทั้งวันนี้ยังคงมีบุคคลสำคัญแล้วก็ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศครับเดินทางมาลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับรวมถึงคุณยายอายุ แปดสิบหก ปีครับเดินทางมาไกลจากจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อมาแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายครับ วันนี้เป็นวันที่สองครับที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีประชาชนเดินทางเข้ามาลงนามแสดงความอาลัยอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะการแต่งกายของผู้หญิง ก็สวมใส่ชุดไทยจิตรลดาสีดำนะครับเพื่อความเรียบร้อยและแสดงความอาลัยขณะเดียวกันวันนี้ครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พร้อมคณะผู้บริหารพรรคไทยสร้างไทย นายแพทย์วายโยอัศวะรุ่งเรืองรองหัวหน้าพรรคประชาชนนำสสพรรคประชาชนเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทีมข่าวครับได้พูดคุยกับทางคุณทองอยู่ปุ่มศรีดาวัย แปดสิบหก ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คุณยายบอกว่านึกถึงพระองค์ท่านก็ร้องไห้ครับตั้งแต่ได้ข่าวท่านสวรรคตอยากให้ประชาชนคนไทยภูมิใจที่มีพระองค์ท่านเป็นแม่ของแผ่นดินก่อนที่คุณยายนั้นจะยกมือขึ้นไหว้เหนือหัว คุณยายทองอยู่ครับได้เล่าเพิ่มเติมว่าเคยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จถึงสองครั้งเป็นความทรงจำไม่รู้ลืมเป็นที่สุดของชีวิตในฐานะประชาชนผู้จงรักภักดีครับ
นึกถึงทุกครั้งเลยตั้งแต่ได้ข่าว ก็ ไม่ได้ข่าวเฉยๆนะนั่งร้องไห้อีกต่างหาก
อืม ร้องไห้เพราะว่าเราเป็น
เพราะว่า
ซาบซึ้ง
เราชีวิตของเราก็อยู่กับท่านทั้งหมด บอกไม่ถูก มันแน่นเลยมัน แน่นหน้าอกเข้ามาจุกเลยอ่ะ
อืม
เพราะว่าท่านก็ ดูแลลูกหลานทุกหมู่เรา ใกล้ไกลไม่ได้รังเกียจ
อืม
ไปทุกสถานที่
อืม
ที่ท่านไปได้
ขณะที่นางน้ำวุ่นน้อยมีนะครับอายุ เจ็ดสิบ ปีเล่าตอนที่ได้เข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บอกว่ารู้สึกจุกอกทำอะไรไม่ถูกนะครับพูดไปก็ร้องไห้ไป ซึ่งทางคุณยายบอกว่านะครับตัวของคุณยายเองพูดภาษาวังไม่เป็นนะครับก็คือพูดภาษาราชาศัพท์อาจจะไม่ได้
ค่ะ <clears throat> อืม
แต่ขอให้ดวงวิญญาณของพระองค์ท่านมีแต่ความสุขอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้านะครับแล้วก็ภาพที่ออกมาก็คือภาพนี้
ค่ะ
ทางคุณยายก็ร้องไห้โผเข้ากอดทางผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
อืม ค่ะ
มันจุกอกอะลูก มันจุกอกน้ำตามันไหล มันมันมันออกเองอ่ะฉันพูดภาษาวังไม่เป็นเพราะฉันบอกขอให้ดวงวิญญาณ ท่านจงมี สุขความเจริญ สู่สวรรค์ชั้นฟ้า ก็เสด็จพ่อด้วย ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงนะคะก็มีประชาชนทยอยเดินทางไปเพื่อเข้าถวายสักการะเป็นจำนวนมากค่ะ วันนี้ทีมข่าวนะคะก็ได้พูดคุยกับประชาชนที่เคยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งต่างก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเสียใจกับการสวรรคตค่ะคุณสุพัชนีสุทัศน์ณอยุธยาอายุหกสิบเก้าปีพร้อมกับสามีได้ผ่านจุดตรวจบริเวณท้องสนามหลวงเข้ามาเพื่อรอเข้าไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเพื่อลงนามแสดงความอาลัยและถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงคุณสุพัชนีเล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่าเดิมทีแล้ววันนี้ต้องเดินทางกลับจังหวัดเชียงใหม่แต่ก็ปรึกษากับสามีว่าอยากมาลงนามถวายความอาลัยพระองค์ท่านด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ยังเล่าด้วยนะคะว่าเมื่อครั้งทำงานที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จถึงสองครั้งรู้สึกประทับใจและดีใจมากเพราะพระองค์ท่านได้ทรงพูดคุยด้วยอย่างไม่ถือพระองค์ค่ะ
รักท่านมากแล้วก็ติดตามงานท่านมาตลอด ตอนเด็กๆเนี่ยทุกสองทุ่มเนี่ยจะต้องดูข่าวในพระราชสำนัก อยากรู้ว่าท่านไปทำอะไรที่ไหนท่านให้ความรู้ให้โอกาสกับประชาชนท่านคือผู้สร้างอ่ะ สร้างความมั่นคงให้กับประชาชน ก็เลยรักแล้วก็ศรัทธาในตัวท่านมากถามว่าเสียใจไหมเสียใจ ค่ะเสียใจมากแล้วก็ที่จริงวันนี้จะกลับเชียงใหม่ วันนี้จะกลับเชียงใหม่แต่เมื่อเมื่อคืนมานั่งคิดๆดูแล้วบอกขอมากราบท่านก่อนแล้วถึงจะกลับถึงจะท่านจะไม่อยู่แล้วแต่ท่านก็จะอยู่ในใจเราตลอด
คุณผู้ชมคะอีกท่านหนึ่งนะคะคุณชัยพลสินเจือท่านนี้อายุหกสิบสี่ปีก็เล่าให้ทีมข่าวฟังค่ะบอกว่า ตนเองนั้นเคยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อ สามสิบ ปีก่อนที่วัดพระแก้วค่ะได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลาแด่พระองค์ท่านแล้วก้มกราบลงเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านทรงมีรับสั่งถามอย่างเป็นกันเองตอนนั้นตนเองตะลึงจึงไม่กล้าตอบคำถามจนพระองค์ท่านทรงมีรับสั่งถามซ้ำอีกครั้งจำได้ว่าพระสุรเสียงนั้นไพเราะนิ่มนวลมากค่ะ
ใจเห็นพระองค์ท่านทรงงานเนี่ยใกล้ชิดประชาชน แล้วก็มีใจผูกพันกับสถาบันพระกษัตริย์เนี่ย และวันนั้นผมมาเข้าเฝ้าเมื่อปีสองห้าสามหกที่วัดพระแก้วผม ก็ถวายพวงมาลัยในหลวง เพราะว่าผมถวายเสร็จกราบเท้าเสร็จ พระราชินีก็รับสั่งถามผมว่ามาจากไหนจ๊ะ ชี้ชี้ผมก็พูดไม่ออกดีใจท่านก็ย้ำมาจากไหนจ๊ะบางโพครับ แล้วพูดแล้วก็รับสั่งอีกว่ามาแต่เมื่อไหร่จ๊ะ ผมก็บอกว่าบ่ายโมงครับความรู้สึกผูกพัน สถาบันมากครับ รักพระองค์ท่านเพราะท่านมีทรงงานตลอดชีวิตของท่านเลย
คุณผู้ชมครับขณะที่บรรยากาศนะครับการเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านในวันนี้ตลอดทั้งวันก็มีประชาชนครับจากทั้งในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและต่างจังหวัดนั้นเข้าถวายสักการะอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวไปติดตามรายงานล่าสุดครับจากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับรายงานสดจากท้องสนามหลวงครับเชิญครับ
ค่ะ
วันที่สองแล้วนะคะที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนประสบกนิกรชาวไทยสามารถที่จะเข้าไปถวายบังคม แสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถภายในศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังวันนี้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะมีประสบกนิกรชาวไทยเดินทางมาที่สนามหลวงเพื่อที่จะเข้าไปบริเวณด้านในโดยต่างก็สวมใส่ชุดสีดำแล้วก็ถือพระฉายาลักษณ์มาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่บริเวณสนามหลวงกันก่อนนะคะโดยบรรยากาศที่เต็นท์พักคอยบริเวณสนามหลวงซึ่งมหาวิทยาลัยฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะเจ้าหน้าที่ได้ปรับเปลี่ยนสถานที่เล็กน้อยหลังจากที่ช่วงเช้ามีประชาชนแต่งกายด้วยชุดสีดำเข้ามาบริเวณเต็นท์พักคอยจำนวนมากเพื่อรอเข้าไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากขึ้นโดยประชาชนเนี่ยได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าไม่ว่าจะรอสักกี่ชั่วโมงก็ไม่ย่อท้อด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและมีความจงรักภักดีที่จะเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสักครั้งในชีวิตค่ะนางจิราพรศรีคำวังอายุ หกสิบแปด ปี ราษฎรจังหวัดกรุงเทพมหานครก็เล่าให้ดิฉันฟังนะคะว่าครอบครัวของตัวเองเนี่ยรักและเทิดทูนทั้งสองพระองค์และสถาบันพระมหากษัตริย์ทำให้ที่บ้านตัวเองมีแต่พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ส่วนที่นำพระบรมฉายาลักษณ์ของพ่อหลวงและแม่หลวงเคียงคู่กันเคียงคู่พระบารมีกันมาในโทนสีขาวดำก็เพื่อแสดงความอาลัยต่อทั้งสองพระองค์นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาหากทราบว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรวมไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ใดก็จะตามไปเฝ้าฝ่าละอองธุลีพระบาทรับเสด็จนั่งรอหลายชั่วโมงก็ไม่ย่อท้อนะคะเพราะว่าใจเรานั้นรักท่านมากค่ะความประทับใจในพระองค์ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้เพราะพระมหากรุณาธิคุณที่สร้างไว้ให้กับแผ่นดินและลูกหลานทำให้มีอาชีพและความมั่นคงในชีวิตให้น้ำให้ข้าวให้แผ่นดินที่ร่มเย็นเป็นสุขด้วยพระบารมีปกเกล้าโปรดกระหม่อมทุกอย่างสูงสุดคือเหนือเสียงเกล้าอยากให้เด็กรุ่นใหม่นั้นศึกษาพระราชกรณียกิจและศึกษาประวัติของพ่อหลวงและแม่หลวงของแผ่นดิน ตัวเองตั้งจิตอธิษฐานไว้นะคะว่าขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปตัวเองก็อายุมากแล้วคงจะตามไปในไม่ช้าเพื่อที่จะเป็นประสบกนิกรของพระองค์ขอพระองค์ท่านได้เสด็จสู่สวรรคาลัยไปเคียงคู่พระบารมีในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่บนฟากฟ้าสุลาลัยค่ะ
มัน พูดไม่ออกทุกอย่างที่ท่านสร้างไว้กับแผ่นดินให้กับลูกหลานเนี่ยพระองค์ท่าน ได้สร้าง ทุกอย่างไว้บนแผ่นดินขอบุญอานิสงส์ผลบุญของ ลูกหลานประสบนิกรคนนี้นามว่าจิราพรศรีคำวังได้สร้างสมไว้และพระองค์ได้สร้างสมไว้บนผืนแผ่นดินนี้ขอบุญนั้นกุศลนั้นส่งผลให้ท่านได้ไปพบพ่ออยู่สวงสวรรค์
นางบัวผันภักดีนานอายุ สี่สิบแปด ปีชาวจังหวัดน่านที่พาลูกสะใภ้และหลานชายอายุ สอง เดือนมารอเข้าแสดงความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่างบอกว่ามีความทรงจำอันแสนเศร้าในเดือนตุลาคมเมื่อ เก้า ปีก่อนที่จะสูญเสียพ่อหลวงของแผ่นดินครั้งนี้จึงตั้งใจที่จะพาลูกหลานมาถวายสักการะพระองค์ท่านที่พระบรมมหาราชวังตัวเองเคยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จหลายครั้งได้ยินเสียงพระสุรเสียงของพระองค์ซึ่งไพเราะมากอีกทั้งพระองค์ท่านได้รับเกียรติจากนานาชาติให้เป็นพระราชินีที่ทรงแต่งกายงดงามที่สุดในโลกทั้งสองพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อแผ่นดินไทยจึงสอนลูกหลานให้ยึดเป็นแบบอย่างในการทำหน้าที่การงานและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตัวเองจึงขอให้ทั้งสองพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยไม่ต้องห่วงประสบกนิกรของพระองค์ซึ่งทุกคนจะยังคงจดจำพระราชกรณียกิจของพระองค์ตลอดไปไปฟังเสียงของนางบัวผันค่ะ
เห็นเห็นท่านทำงานตลอดนะท่านท่านเก่งมาก เป็นเหมือนพ่อแม่เราอ่ะเนาะเราก็คิดว่าท่านเป็นเหมือนพ่อแม่เรา เราต้องจงรักภักดีต่อท่านนะอะไรอย่างเงี้ยคือเรา คือเราจงรักภักดีต่อท่านคือยังไงก็ได้ คือเราทำในสิ่งที่มันดี ก็ถือว่าเราจงรักภักดีต่อท่านแล้วเราอยากจะบอกพระองค์ท่านว่า คือพระองค์ท่านน่ะหน่วยงานที่พระองค์ท่านแบบ ช่วยเมตตาหรือดูแลอยู่อ่ะ มันมันดีที่สุดแล้วไม่อยากให้พระองค์ท่านเป็นห่วงอะไรให้ให้พระองค์ท่านขึ้นสู่สวรรคาลัยแบบ สบายสบายแบบไม่ต้องเป็นห่วงลูกหลาน
นางสาวพรพันธ์ศรีเจิมอายุ สิบเก้า ปี ซึ่งอุ้มลูกน้อยซึ่งเป็นลูกชายอายุ สอง เดือนไว้ในอ้อมอกบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่เกิดในแผ่นดินรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยถุงผ้าที่ถักทอเป็นลายพื้นเมือง ซึ่งตัวเองนำมาเป็นผ้าผูกลูกชาย เพื่อรอเข้าแสดงความอาลัยต่อแม่ของแผ่นดิน เป็นถุงผ้าที่มีความภาคภูมิใจ และลายผ้านี้ถูกบรรจุในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรสร้างอาชีพและความมั่นคงให้กับชาวบ้านในจังหวัดขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยและมองลงมาบริเวณด้านล่างก็จะเห็นประสบกนิกรของพระองค์โดยไม่ต้องกังวลใดๆอีกแล้วค่ะ
งานลายผ้าปักเคยเห็นผู้เฒ่าผู้แก่แต่ละคนเขาปักคือมันสวยมันสวยมาก แล้วก็ไม่คิดไม่คิดเลยว่าผ้าปักผืนนี้จะได้อยู่ศิลป์อะไรนะแม่ ศูนย์ศิลปาชีพของพระองค์ท่านด้วย อยากจะบอกท่านว่าขอให้ท่านไปสู่สวรรคาลัยแบบไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวลประชาชน เพราะว่ายังมีลูกมีหลานของท่านคอยดูแลอยู่ค่ะ
รถโดยสารสาธารณะขนส่งมวลชนหรือกสมก.จะส่งประชาชนมายังสนามหลวงเพื่อเข้าจุดคัดกรองไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังรวม สิบสี่ เส้นทาง ซึ่งรถโดยสารสาธารณะคันเดียวกันก็จะรอรับประชาชนไปส่งที่ปลายทางต่างๆโดยเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันค่ะนอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดพื้นที่เพื่อรองรับประสบกนิกรของพระองค์ที่ทยอยเดินทางเข้ามายังพื้นที่ท้องสนามหลวงอย่างต่อเนื่องโดยนำเอาแผงเหล็กมากั้นเป็นเส้นทางสำหรับประชาชนให้เดินเข้าไปยังบริเวณจุดพักคอยก่อนที่จะเข้าไปยังบริเวณโถงด้านล่างหน้าพระลานก่อนเข้าไปยังประตูมณีนพรัตน์เพื่อผ่านจุดคัดกรองไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ตัวอย่างของรถโดยสารขสมก.เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นก็เป็นหนึ่งในเส้นทางของการเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงนะคะเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนซึ่งเดินทางมาถึงบริเวณท้องสนามหลวงหลังเวลา สิบหกนาฬิกาว่ามีการปิดจุดคัดกรองที่ท้องสนามหลวงแล้วและประชาชนสามารถที่จะเดินทางได้มาอีกครั้งหนึ่งค่ะมาที่นี่ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของทุกวันค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากบริเวณสนามหลวงที่ฉันวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ครับขอบคุณคุณวิมลวรรณนะครับ
ค่ะขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะวันนี้ได้พูดถึงความพร้อมพระราชพิธีถวายพระเพลิงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะคาดว่าจะใช้เวลาเก้าเดือนในการจัดสร้างพระเมรุมาตรค่ะนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมระบุว่ากระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรอยู่ระหว่างการตรวจสอบความพร้อมของราชรถและพระยานมาศที่จะต้องตกแต่งให้สวยงามแข็งแรงสมพระเกียรติส่วนพระเมรุมาตรคาดว่าใช้เวลาร่างแบบสองเดือนและจะใช้เวลาก่อสร้างไม่เกินเก้าเดือนค่ะส่วนเรื่องการจัดงานประเพณีต่างๆนั้นสามารถจัดได้ตามที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศไว้แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเจ้าของพื้นที่ว่าจะจัดอย่างไรให้มีความเหมาะสมค่ะ
การร่างจัดทำแบบพระเมรุมาตร ซึ่งจะใช้เวลาร่างแบบประมาณสองเดือนนะคะ เมื่อร่างแบบเสร็จแล้วก็จะนำขึ้นให้องค์ที่ปรึกษามีพระราชวินิจฉัยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะใช้เวลาในการก่อสร้างพระเมรุมาตรโดยประมาณก็คือไม่น่าจะเกินเก้าเดือนค่ะ